สวัสดีครับผมอนันต์ครับจากข้อสงสัยเล็กๆที่ว่าทำไมเครื่องแบบทหารไทยถึงมีอักษรโรมันทั้งที่อักษรไทยก็เป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดอยู่แล้วบัดนี้ธงชาติไทยเริ่มเข้ามาสู่เครื่องแบบทหารแล้วครับเมื่อวันที่ 28 สิงหาคมพุทธศักราช 2568 ท่านผู้บัญชาการศูนย์การบินทหารบก กรุณาอนุมัติตามข้อเสนอของกองกำลังพลศูนย์การบินทหารบกตามหนังสือกองกำลังพลศูนย์การบินทหารบกที่กห 0465.2/1870 ลง 27 สค 68 เรื่องขออนุมัติประดับแผ่นติดไหลรูปธงชาติประกอบชุดบินความว่าเรียนผู้บัญชาการศูนย์การบินทหารบกอ้างถึง 1. สำเนาหนังสือกองกำลังพลศูนย์การบินทหารบกด่วนที่สุดที่กห 0465.2/1856 ลง 25 สค 68 2. สำเนาหนังสือกองกำลังพลศูนย์การบินทหารบกที่กห 0465.2/1284 ลง 16 สค 49 3. สำเนาหนังสือกองกำลังพลศูนย์การบินทหารบกที่กห 0465.2/1082 ลง 27 มิย58 1. กองกำลังพลศูนย์การบินทหารบกขออนุมัติให้กำลังพลสามารถประดับแผ่นติดไหลรูปธงชาติประกอบชุดบินบริเวณแขนเสื้อด้านซ้ายแทนเครื่องหมายอาร์มของหน่วยเพื่อบ่งบอกความเป็นอัตลักษณ์ของทหารไทยและปลูกฝังจิตสำนึกในด้านอุดมการณ์ความรักชาติความสามัคคีรวมถึงแสดงออกถึงเกียรติยศศักดิ์ศรีของกำลังพลกองทัพบก ตั้งแต่วันที่ 29 สิงหาคม 68 โดยพร้อมเพรียงกันจนกว่าสถานการณ์ตามแนวชายแดนจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติหรือจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง 2. ข้อเท็จจริง 2.1 ตามอ้างถึง 1 ผู้บัญชาการทหารบกได้อนุมัติให้ประดับแผ่นติดไหลรูปธงชาติประกอบเครื่องแบบฝึกและเครื่องแบบสนามและผู้บัญชาการศูนย์การบินทหารบกได้กรุณาอนุมัติให้กำลังพลของศูนย์การบินทหารบกประดับแผ่นติดไหลรูปธงชาติประกอบเครื่องแบบฝึกและเครื่องแบบสนาม 2.2 ตามอ้างถึง 2 ผู้บัญชาการศูนย์การบินทหารบกได้กรุณาอนุมัติเรื่องการประดับเครื่องหมายอาร์มบนชุดบินดังนี้ 2.2.1 ที่บริเวณอกเสื้อด้านซ้ายให้ประดับแผ่นหนังสีดำที่มีเครื่องหมายแสดงความสามารถในการบินหรือเครื่องหมายช่างอากาศยานทหารบกด้านล่างของแผ่นหนังเป็นชื่อและนามสกุลเขียนเป็นภาษาไทยใช้ในการปฏิบัติงานปกติหรือเขียนเป็นภาษาอังกฤษใช้ในการฝึกร่วมกับมิตรประเทศ 2.2.2 ที่บริเวณอกเสื้อข้างขวาให้ประดับเครื่องหมายสัญลักษณ์ของหน่วยเหนือขึ้นไป 1 ระดับ 2.2.3 ที่บริเวณแขนเสื้อด้านซ้ายใต้ไหล่ให้ประดับรูปธงชาติไทย 2.2.4 ที่บริเวณแขนเสื้อด้านขวาใต้ไหล่ให้ประดับเครื่องหมายสัญลักษณ์ของหน่วยต้นสังกัด 2.2.5 ที่บริเวณปกเสื้อด้านซ้ายเป็นเครื่องหมายยศ 2.2.6 ที่บริเวณปกเสื้อด้านขวาเป็นเครื่องหมายเหล่า 2.3 ตามอ้างถึง 3 ผู้บัญชาการศูนย์การบินทหารบกได้กรุณาอนุมัติให้ประดับเครื่องหมายอาร์มของหน่วยตามรูปแบบอาร์มของหน่วยที่บริเวณแขนเสื้อด้านซ้ายประดับแทนธงชาติ 3 กองกำลังพลศูนย์การบินทหารบกพิจารณาแล้วเนื่องจากปัจจุบันสถานการณ์อยู่ในความขัดแย้งกรณีพิพาทบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งมีกำลังพลของศูนย์การบินทหารบกไปปฏิบัติหน้าที่ณพื้นที่ดังกล่าวจึงเห็นควรอนุมัติให้กำลังพลประดับแผ่นติดไหล่รูปธงชาติประกอบชุดบินบริเวณแขนเสื้อด้านซ้ายแทนเครื่องหมายอาร์มของหน่วยตามข้อ 1 จนกว่าสถานการณ์ตามแนวชายแดนจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติหรือจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง 4 ข้อเสนอ 4.1 อนุมัติให้ดำเนินการตามการพิจารณาในข้อ 3 4.2 สำเนาให้สำนักงานผู้บังคับบัญชากองเสนาธิการศูนย์การบินทหารบกหน่วยขึ้นตรงศูนย์การบินทหารบกและหน่วยฝากการบังคับบัญชาศูนย์การบินทหารบกเพื่อแจ้งให้กำลังพลของหน่วยที่ปฏิบัติหน้าที่ราชการสนามและที่ตั้งปกติดำเนินการต่อไปจึงเรียนมาเพื่อกรุณาอนุมัติในข้อ 4 หัวหน้ากองกำลังพลศูนย์การบินทหารบกรองเสนาธิการศูนย์การบินทหารบกลง 27 สค 68 เสนาธิการศูนย์การบินทหารบกลง 28 สค 68 รองผู้บัญชาการศูนย์การบินทหารบกลง 28 สค 68 ท่านผู้บัญชาการศูนย์การบินทหารบกลง 28 สค 68 อนุมัติตามข้อเสนอในข้อ 4